สังเกตง่ายๆครับ แขกดำจะมี สีดำๆหรือว่าสีม่วงๆนะครับ ตรงที่การก้านใบเนาะก้านใบ
นี่ก็คือคันนากินได้จริงๆนะครับทุกคน ก็จะเห็นได้ว่าสองข้างคันแทนานะครับจะมีพืชที่สามารถกินได้นะครับ มันจะเป็นมะละกอนะครับข่าตะไคร้นะใบมะกรูดอะไรพวกเนี้ย
ไม่ว่าแดง
นะครับ มีทุกอย่างเลยนะครับที่เราสามารถกินได้เลยนะครับ เป็นพืชนะครับ
น่าจะประมาณ
ที่สามารถกินได้เลยนะครับ
เมตรได้
นี่ก็คือ
ไอ้คันนาเนี่ย
คันนากินได้นะครับ ตามศาสตร์พระราชารเก้าของเรานะครับ มาเจอกันอีกแล้วครับท่านผู้ชมสำหรับไทยทำกินยุคใหม่
ศูนย์กสิกรรม ธรรมชาติมาบเอื้อง
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวทำกินยุคใหม่นะครับ วันนี้หนุ่มปอวิศวกะเนาะจะพาท่านผู้ชมมาดู
นะครับที่นี่
ศูนย์กสิกรรมนะครับ MabUeang นะฮะที่ศาสตร์พระราชารเก้าเรานะครับ ได้ จัดทำโครงการขึ้นมาต่างๆนานานะครับ ทั้งหมดสี่ภาคนะครับ ว่าสำหรับแต่ละภาคนั้น
นิดนึง
ต้อง
เข้าไปดูนิดนึงนะครับ
ควรนะครับ ปรับปรุงยังไงหรือว่า เดินไปในทางที่ทางไหนนะครับ ถึงจะ
นี่ก็จะเป็น
เหมาะสมสำหรับพื้นที่นั้นๆนะครับทางพ่อหลวงรเก้านะครับของเราก็
อะไร ภาคโครงงานใช่ไหมครับ
ทำโครงการนี้ขึ้นมานะครับ ที่ศูนย์กสิกรรม MabUeang นะครับ ผมมีทุกอย่างเลยนะครับ
อ๋อนี่
อันนี้ที่เห็นอยู่ก็คือโมเดลโคกหนองนานะครับ ที่เราเห็นกันใน YouTube หรือว่าในทีวีนะครับผมซึ่งเกิดมาจากพ่อหลวงรเก้าของเรานี่เองนะครับ
อ๋อ นี่นะครับ ด็อกเตอร์ยักษ์นะครับ เราไปดูภาค สนามกันนะครับ เราไปดูภาคสนามกัน นำหน้าไปเลยครับ อาจจะอยู่ในเสียง
นี่นะครับ ก็สังเกตได้ว่าจะมีฟางนะครับ ครอบคลุม อยู่รอบรั้วนะครับ นั่นก็คือการ ที่จะ ทำเป็นปุ๋ยนะครับ โดย โดยที่ไม่ให้หญ้าขึ้นมานะครับ เราก็จะเอา ฟางคลุมนะครับ ไว้ตรงนี้นะครับ แล้วราดสาร อี เอ็ม เข้าไปนะครับ เพื่อที่จะให้ฟางและพืชต่างๆที่อยู่บริเวณโดยรอบนะครับ ได้เกิดเป็นปุ๋ยนะครับ ผมตรงนี้นะ ป้องกันนะครับไม่ให้หญ้าขึ้นมาด้วยนะครับเป็นวิธีทำที่ ธรรมชาติมากเลยนะครับ เห็นไหมครับสังเกตได้เลยนะครับจะมีฟางคลุมรอบๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนั้นกัน ข้างหน้าก็คือนะครับลานประชุมนะครับลานประชุมไม้ไผ่นะครับ เป็น โมเดลที่ทำมาจากไม้ไผ่นะครับ ตรงนี้จะเป็นโคกหนองนานะครับเป็นโคกหนองนานะเป็น
ลานประชุม
นี่ก็เป็นลานประชุมไม้ไผ่นะครับสมัยก่อนนะครับผม
ที่ทำจากไม้ไผ่ล้วนๆเลยนะครับ
อ่าเดี๋ยวเราไปดูโมเดลนะครับที่ย่อโคกหนองนาให้มา เป็นลักษณะที่มันย่อส่วนลงมาเนาะนะครับ
อืม
เราก็จะสังเกตได้ว่านะ ก็จะมีพืชที่กินได้ปลูกล้อมรอบเลยนะครับ อ่าก็จะเป็นบ่อนะครับผมตรงนี้
เป็น โมเดลขนาดเล็กนะครับ
อ่าที่เห็นอยู่ก็คือต้นหม่อนนะครับที่ปลูกหม่อนด้วยนะครับ
ได้นะ
เจ๊เขาก็จะอธิบายไปนะครับ พอดีลืมไมค์ไว้นะครับลืมไมค์ไว้
นี่คือต้นผงชูรสนะครับคล้ายๆอันนี้
อ่านี่จะเป็นต้นผงชูรสนะ อืมเห็นไหมครับทุกคน
อันนี้ใบมันนะครับ อันนี้คือมัน
ต้นผงอันนี้จะเป็นต้นมันนะครับใบจะต่างกันมากเลยนะครับ
อันนี้คือต้นผงชูรสนะครับ
นี่ต้นผงชูรสจะเป็นอย่างนี้นะครับ
ข้างหน้ามาโคลโคลอะไร
อ่าดูข้างหน้ากันนะครับ
นี่ ทุกอย่างคือกินได้นะครับ ไอ้ต้นมะรุม
สังเกตนะครับสองข้างคันแทนานะครับจะเป็นการปลูกพืชที่สามารถกินได้นะครับทุกคน
ทอด ไม่รู้นะ ผงชูรส ต้นผงชูรส
ก็จะเห็นได้ว่านะครับ จะเป็น หนองเล็กๆนะครับเป็น ตัวอย่างนะครับ ที่เรา เห็นนี่ก็คือเป็นตัวอย่างของการเก็บน้ำนะครับ ก็จะมี ทางฝั่งด้านซ้ายมือนะครับ
อืม
อ่าอันนี้เจ๊เขาก็จะอธิบายไปนะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับแต่มันไม่ค่อยชัดนะครับผมก็เลยมาอัดเสียงเพิ่มเติมเนาะนะครับไม่ว่ากันนะครับ
ข้างในอ่ะ สวยจังเลย
ท่านผู้ชม
ไปดูนะ
นะที่เห็นอยู่ก็คืออ่าเป็น
อืม
ฝายชะลอน้ำนะครับสำหรับพื้นที่ที่มีความสูงนะครับ อืม ก็จะเห็นได้ว่า
ไหนครับปลาช่อน
เป็นพื้นที่ที่มีความสูงอันนี้คือแบบจำลองนะครับ
อ๋อ
ที่มีเป็นภูเขาเป็นอะไรต่างๆนะครับที่มีความสูงนะครับผม
ก็คือฝายชะลอน้ำใช่ไหมครับ
ไปทำฝายชะลอน้ำในลักษณะแบบนี้ไว้นะครับ
อืม ก็ทำดีแฮงนะครับพี่น้อง
เป็นฝายชะลอน้ำจำลองนะครับพื้นที่ที่มีภูเขา
อืมพื้นที่บนภูเขา อาจเป็นสถานที่จำลองเนาะ
ที่มีความสูงนะครับ
ครับ มองลงไปข้างล่างนะครับ
ครับ เดี๋ยววันนี้นะครับจะมีกลุ่มนักศึกษาเข้ามาดูงานนะครับ
ครับ จะสังเกตได้ว่ามีกลุ่ม
ก็ นะฝั่งนู้นนะครับเดี๋ยวเราจะไปแจมกับเขาหน่อยนึงเนาะนะครับผมอ่ะ
ที่มาศึกษาดูงานนะครับที่ฝั่งนู้นเนาะ นะครับ เดี๋ยวเราจะไปแจมกับเขานะครับ
นะครับ เดินลงไปนะครับ นี่ก็คือกลุ่มที่มาดูงานนะครับ MabUeang นะครับ มาดูงานอาจจะมาอบรมวันสองวันนะครับ นี่ก็กล้วยนะครับ กล้วยประเทศนะครับ
ไม้ไผ่นี่มีประโยชน์นะ
ไม้ไผ่นะครับมีประโยชน์มากเลยนะครับใช้สามารถทำอะไรก็ได้นะครับ
ไม้ไผ่เนี่ย เออทำดีนะ
ที่เราอยากจะให้
อืม
ที่เราอยากจะทำนะครับ จะเป็นของน้ำจำลองนะครับ ทำขึ้นมานะครับ ก็จะมีฝายชะลอน้ำนะครับ
อืม
สังเกตไหมครับ ฝายชะลอน้ำนะครับ สำหรับการต้านน้ำให้มันไม่ ได้
อืมครับ
ห่างหายไปไหนนะครับ เราก็จะเป็นฝายชะลอน้ำจำลองนะครับที่
ฝายชะลอน้ำนะครับเป็นโมเดลนะครับ นี่ก็จะเห็นตรงนี้นะครับ
พ่อหลวงรเก้าได้ได้ทำไว้นะครับ เป็นไอเดียนะครับผม
เป็นขั้นบันไดลงไปนะครับเป็นขั้นๆไม่ใช่ขั้นบันได
ไอเดียโคกหนองนานะครับ
เป็นขั้นๆ
อ่าตรงนี้ก็จะเป็น เรียกว่าอะไรเป็นป่าไผ่นะครับ ผมป่าไผ่ที่เห็นอยู่ข้างหน้าก็จะเป็นพวกแสงโซลาร์เซลล์นะแผงโซลาร์เซลล์ พวกหยดน้ำนะครับ อันนี้จะเป็นตัวอะไรที่ฟางเป็นวงกลมอยู่นะครับ เป็นตัวอาหารนะครับ อาหารปลานะครับ เอาไว้ให้ปลามาดูดกินสารอาหารนะครับผม
อืม
อันนี้จะเป็นบ่อผักตบนะครับที่เอาไว้อยู่ก็คือ เอาไว้ให้ไข่อ่าให้ปลามา มาไข่นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ขยายแหนออกไปนะครับ พวกผักตบนะครับ เอาไม้ไผ่กั้นไว้นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้มันขยายไปเต็มบ่อนะครับ
ครับ
เดี๋ยวปลาไม่มีที่หายใจแล้วแสงลงไม่ถึงน้ำนะครับ นี่ครับ อาจารย์เขาก็จะบรรยายไปนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินรอบๆไปนะครับ ตรงนี้นี่ก็เป็นฝายกั้นน้ำนะครับ
อันนี้เนี่ยเป็นฝายชะลอน้ำนะครับ
เป็นฝายชะลอน้ำนะครับ อีกแบบหนึ่งนะครับ
เป็นโมเดลเนาะ
แบบนี้แหละนะครับ เป็นแบบที่ พ่อหลวงรเก้าเราทำไว้นะครับ นี่จะเป็นที่ดูดน้ำนะครับ เป็นโซลาร์เซลล์ในการใช้น้ำนะครับ ด้านนี้เป็นป่าไผ่ทั้งหมดเลยนะครับผม นี่นะครับ ป่าไผ่ดูร่มรื่นมากนะครับ ผมว่าฝนก็
ร่มรื่นดีมาก
เพิ่งตกไปปลอยไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ข้างบนนี้จะเป็นแท้งน้ำยักษ์นะครับ เอาไว้ใช้สำหรับพื้นที่ ที่มีความ เรียกว่า มีความ พื้นที่ที่มี ที่เป็นพื้นที่สูงนะครับ นี่ครับจะเป็น
อันนี้เกิดอะไรเอ่ย
บ่อน้ำนะครับ เป็นบ่อน้ำ
เครือข่ายแท้งยักษ์
การกักเก็บน้ำเป็นของเป็นการสาธิตนะคะ เป็นตัวแท้งน้ำสาธิต กักเก็บน้ำได้จริงนะ
อันนี้เป็นแท้งน้ำนะ
อืม
แท้งน้ำสำหรับพื้นที่สูงนะครับ สามารถจะเก็บน้ำได้
ก็สำหรับ
เยอะมากนะครับผมแล้วก็เป็นขั้นตอนวิธีการทำแล้วก็
ที่ดูตามภูเขาต่างๆเป็นวิธีการวิถีที่
แนววิธีการทำต่างๆนะครับ
พัฒนา
ทำแท้งน้ำเนาะ ทำแท้งน้ำสำหรับพื้นที่สูงนะครับ
ร่มรื่นมากนะครับ ป่าไผ่นะครับ ไผ่พวกนี้ปลูกไว้นะครับ ได้กินหน่อแล้วก็สามารถเอา
เดี๋ยวเอาไปใช้อะ
ต้นของไผ่นะครับมาใช้ประโยชน์ได้หลากหลายนะครับผม
ช่องเราเป็นเขาตอนที่ มีภาวะภัยแล้งพอถึงหน้าแล้งน้ำ
ส่วนใครที่มีพื้นที่เยอะๆนะครับก็แนะนำจะ
ก็นำ การแท้งน้ำยักษ์เนี่ย
ให้ปลูกไผ่ไว้ส่วนหนึ่งนะครับ
ใช้ประยุกต์ใช้ข้างบน
นี่จะเป็นโมเดลแบบนะครับ แบบในการจัดสร้างแท้งน้ำยักษ์นะครับ
ซึ่งตอนนี้ที่เราเห็นก็เป็นโมเดลสาธิต
เพื่อจะเก็บน้ำไว้ ใช้ยาม หน้าแล้งนะครับ หรือว่าเอาไว้ใช้ใช้ เอาไว้ใช้นะครับ
ร่มรื่นดีเนาะ
เป็นน้ำ ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับผม เดี๋ยวเราไปดู
อืม
คันนาที่ เป็นคันนากินได้กันนะครับ ที่เราเกริ่นไปเบื้องต้นก่อนคลิปนะครับ ก่อนหน้าคลิปนี้นะครับ
แปลงข้าว
ก็สังเกตได้ว่าจะเห็นฟางนะครับ
อ๋อนี่คือข้าว
คลุมรอบบริเวณนะครับ จะมีฟางคลุมไว้นะครับ เพื่อที่จะ ไม่ให้พวก พวกหญ้าพวกอะไรนะครับที่มันเป็นศัตรู
ร่มรื่นดีครับท่านผู้ชม
ของต้นไม้นะครับ ขึ้นมานะครับ เป็นวัชพืชนะครับ ไม่ให้ขึ้น
อ๋อ
นะฮะ ฝนก็ตกไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นข้าวนะครับ
คือไรเบอรี่
ข้าวที่ปลูกไว้เนาะ เราจะมีข้าวเหนียวดำ ข้าว
<laughs>
ไรเบอรี่นะครับ แล้วก็ข้าวสวยครับ
เดินต่อเนื่อง
เขาไม่ใช่ข้าวสวย
นี้
ข้าวเจ้านะครับผม
แปลงค่ะที่ปลูกข้าวอินทรีย์ที่นี่ก็
ข้าวหอมมะลินะครับ
ไม่ให้คันนาว่างนะคะก็คือปลูกพืชที่เป็นพืชผักสวนครัวให้กินได้แล้วก็ใช้หลักการเรื่องของการคุมฟางเพื่อคุมหญ้าแล้วก็ให้ฟางย่อย
อืม
นี่ครับคันนากินได้ที่จะ
สลายเอง ลดการใช้ปุ๋ย
มีพร้อมนะครับ ที่ สามารถปลูกของกินได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ก็จะสังเกตได้ว่า สองฝั่งนี้ จะมีพืชที่สามารถกินได้ทุกอันเลยนะครับ ทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องแกงนะครับ สามารถทำเครื่องแกงพวก
นี่ไงเนี่ยกินกับลาบกินกับอะไรพวกนั้นใช่ไหม
ใช่มะตูม
ใบมะกรูดมะนาวนะครับ มันจะเป็น
อืม
อันนี้ก็กินได้นะคะใช้ต้มจืดใช้ต้มกินกับน้ำพริกกิน
ผัก
อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้ก็เอาไปทำเป็นต้มจืดได้นะครับ ตรงนี้
อะไรนะ
ต้มจืดได้
อืม
มันเรียกว่าผักอะไรก็ไม่แน่แน่ใจเหมือนกันนะครับ
นำเสนอเรื่องการใช้ประโยชน์คันนามากกว่าทางนา
มะนาวเพิ่งเริ่มปลูกนะครับผม ตรงนี้
อืม
จะเป็นโมเดลของคันนากินได้ที่
ส่วนมากแถว
พ่อหลวงรเก้านะครับได้
ห้องเราก็ ปล่อยหญ้ารกนะครับ
ทรงทำขึ้นมานะครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชม อันนี้ก็คืออะไรนะที่อธิบายไปก่อนหน้านี้
นี่ก็จะเป็น
แหล่งอาหารปลานะครับ
ที่ให้อาหารปลานะเขาเรียกว่าอะไรอะ
จะใช้
กระชังให้อาหารปลานะครับ ตรงนี้ทำไว้นะครับ
น่าจะมีปลานาอยู่แหละ
อืม ปลานาเนาะ
ตอนนี้น้ำมันลดไปแล้ว
ไม่ใช่ปลานาปลานะครับ
ปลา ปลาที่อยู่ในนาข้าวค่ะ
<laughs> มีตะไคร้นะครับ มะละกอนะครับ
เนาะอันนี้คือคันนากินได้จริงๆ
นี่เป็นพันธุ์แขกดำ
คันนาที่มีพืชโผล่มา
มะเขือเปราะนะครับ
อืม
มะแข้ง
ผักชี มะละกอมะเขือนะครับข่า
คา ต้นมอนนะครับ ก็จะเป็นพืชที่มากินได้และใช้ประโยชน์ในมากที่สุดนะครับ มีพริกขี้หนูนะครับ
ดูนะครับมะละกอมะละกอนี่พันธุ์อะไรครับเนี่ย
มีต้นกล้วย นะ
แขกดำเนาะนะครับ
หลายคนที่
สังเกตง่ายๆครับแขกดำจะมี
มาชมคลิปนี้แล้วก็สามารถที่จะนำ
สีดำๆหรือว่าสีม่วงๆนะครับตรงที่
ไปประยุกต์ใช้ได้นะครับเพราะว่า
ตรงที่อะไรโคน
พื้นที่นาของเรานะครับ ก็เป็น
ก้านก้านใบเนาะก้านใบ
แหล่งเกษตรกรรมนะครับ ที่สามารถปลูกได้ทุกอย่างเช่นกันนะครับแต่เรามองไม่เห็นศักยภาพของคันนาของเราได้เกินประสิทธิภาพนะครับ
ดูครับดู
ตัวแล้วตัวที่เป็น
เรามองคันนาของเราได้แค่
จะให้ลูกป้อมๆ
ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของคุณประโยชน์เลยนะครับ เราสามารถที่จะใช้คันนาของเรานะครับ เป็นคันนากินได้ ปลูกอะไรได้ทุกอย่างนะครับไม่จะเป็นมะพร้าวก็ปลูกได้นะครับ
คือคันนานี่ไม่ว่างเลยนะครับจะเห็นพืชกินได้ตลอดทั้ง <laughs> ที่เดินมาเลยนะครับผม
กล้วยมะพร้าว มะละกอนะครับ ตะไคร้นะ
อืม
มะเขือ
กล้วยเราก็ปลูกกัน
นะครับ ปลูกได้นะครับ
ที่นี่ก็จะเป็นยอเป็นตัวก็
ทำคันนาให้อยู่ประมาณสักสองเมตรเนาะนะครับผม
ตะไคร้ก็แปลง
ก็จะเป็นคันนากินได้นะครับ ปลูกพืชปลูกอะไรนะครับ
แต่ที่นี่เนื่องจากเป็น
สังเกตได้ว่าสองฝั่งนี้ก็จะมี
ทฤษฎี
พืชที่สามารถกินได้ทั้งหมดเลยนะครับ
ของ พืช ไปใช้ประโยชน์เท่าไหร่ นอกจากทำหนังเนื้อวัวเรื่องของปศุสัตว์
แต่แยกส่วนนะครับ
ก็
พาไปพา ป่าไผ่นะครับ ก็จะอยู่ในส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนพวก
หวานบ้าน
นี่คือเมล็ดมันเนาะ
อันนี้จะเป็นผักหวานนะครับ
อ๋อนี่คือผักหวานบ้านครับ
ผักหวานป่า
ใช่ หวานบ้าน
ผมเพิ่งรู้นะครับว่าผักหวานบ้าน
ผักหวานบ้านนะครับ
อันนี้ถ้ามัน
แถวบ้านผมเต็มเลยตามโคก
แก่
นี่ครับเม็ดจะเป็นแบบนี้นะครับผม
แก่เต็มที่แล้วก็ไปเพาะต่อได้
อืม
ยอดมันหวานมาก ผักหวานที่เราคุ้นชินกันก็คือมันจะขายอยู่ในตลาดยอดเล็กๆใบเดียวใช่ไหม
นี่นะครับ
ใช่ครับ
เป็นผักหวานป่า
ผักหวานนะครับที่เราเห็นกันนะครับ
แต่พอผักหวานบ้านเนี่ย นิยมเอาไป ผัดน้ำมันหอยจะอร่อยมาก
อืม
ยอดไปป่วน
ชมใกล้ๆนะฮะ
ล่าสุด ที่ที่แปลงกล้วยเอาไปกินกับหมูกระทะ
หมูกระทะครับ
เจ๊เขาพูดเสียงดังครับ แต่ลืมไมค์นะครับ ลืมไมค์ น่าจะได้ความรู้ที่แน่นมากกว่านี้นะครับ แต่
นี่เราเดินไม่กลัวแดดกันเลย
ด้วยไม่กลัวแดดนะ
กระเจี๊ยบแดงอ่ะ
เดี๋ยวเอามาให้ชมนะครับ มันเร่งเสียงไม่ขึ้นเลยนะครับ เดี๋ยวก็ต้องมาพากย์ใหม่นะครับผม
น่าจะประมาณสองเมตรได้ไหมครับส่วน
ทนๆกันไปฟังนะครับ
คันนา
ค่ะ
ประมาณสองเมตรครึ่งได้ไหมหรือว่าสองเมตร ที่สามารถปลูก
อ๋อ
ที่มีทางเดินแบบเนี้ยทางเดินที่มัน ไม่มีหญ้า
อืมใช่ใช่โดยระยะสองเมตรค่ะ
ครับ
อันนี้ก็จะประมาณนี่เดินประมาณเมตร
คันนากินได้นะครับระยะสองเมตรนะครับถ้าใครจะไปประยุกต์ใช้ก็
นะครับ เดินประมาณหนึ่ง นะครับหนึ่งเมตร แล้วก็
สามารถใช้ได้เลยนะครับจะสังเกตได้ว่าหญ้าจะขึ้นน้อยมากนะครับส่วนมากจะเป็นพวก
ข้างก็คือ ข้างๆนะครับก็จะประมาณ
พืชกินได้ทั้งนั้นนะ
ครึ่งเมตรนะครับก็จะรวมกันประมาณสองเมตรได้นะครับ
เราใช้ฟางข้าว
คันนากินไร่ของเรานะครับ
เน่าไปแล้วอะเนาะมาคลุมเพื่อป้องกันไม่ให้หญ้ามันขึ้นแล้วเราก็เอาพืชกินได้มาปลูกแทน
ถือว่าทฤษฎีนี้นี่
สังเกตไหมครับว่าถ้าเราเอาฟางมาคลุมนะครับ
โอเคเลยนะครับถือว่ามันดีมากนะครับ
หญ้าที่มันขึ้นนะครับ มันก็ไม่ขึ้นนะครับ
คือของเรา
หญ้ามันที่มันขึ้นตามมันแทนามันรกมากเลยนะครับ แต่ได้ไอเดียตรงนี้นะครับ เอาฟางมาคลุมบนแทนา แล้วราดด้วยสาร
ถ้ามีฟางคุมนะฮะหญ้าก็จะไม่ขึ้นนะครับ
อีเอ็มนะครับ
หญ้าจะกลายเป็น
อี เอ็ม เฉพาะสูตรนะครับ
ก้า
ตรงนี้
นะครับหญ้าก็จะกลายเป็นปุ๋ยนะ
ที่เป็นบ่อน้ำที่เลี้ยงปลาเป็นต้นแบบ
ร่มรื่นมากนะครับ
นี่เรา นี่เรากำลังมาที่บ้านเจ้าหน้าที่นะ บ้านจิตอาสาที่มาช่วยกันทำงานที่นี่
อืม
สังเกตได้ว่าบ่อน้ำที่มันเลี้ยงปลานะครับ ก็จะเห็นได้ว่าจะมี
มาเรียนทำงานนะครับ
ตรงที่
อันนี้เรา
จะได้
สำหรับไว้
ก็จะใส่ฟางแล้วเขาก็ลงเติมของอะไร
ใส่ฟางไว้ให้เป็นอาหารปลานะครับ
แหล่งอาศัย
นี่นะครับ แต่อันนี้ผูก
ป้ายห้ามตกปลานะคะ
อะไรอะ
เออเห็นไหมอยู่กับเสาตรงกลาง
อ๋อ ปลาคาร์ฟ
สำหรับบ้านที่เห็นอยู่ก็คือบ้านสำหรับ บ้านพักคนที่มาอบรมนะครับ มาทำ
อันนี้คือบ้านที่
การอบรมที่นี่นะครับ มานอนที่นี่นะครับ มากินที่นี่นะครับ
ที่นักศึกษาใช่ไหมหรือว่าคนที่เข้ามาอบรม
มาอยู่ที่นี่มาทำที่นี่นะครับ
จิตอาสา
ใช่ไหม
โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับผม
มาอยู่ทำการเกษตรอยู่ที่นี่เพื่อมาเรียนรู้การทำเกษตร
ก็มาปลูกผัก
จาก
ทำงานที่นี่นะครับ
ที่นี่ค่ะก็มีที่พักให้อยู่
ก็มาได้ความรู้
แต่ก็คือไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรคือมาช่วยกันทำงานอยู่ที่นี่
ฝึกอบรมไปด้วยในตัวนะครับตรงนี้
อืมช่วยทำงาน
อืมนี่โซนนี้น่าจะเป็นเรื่องการสาธิตของที่อยู่อาศัยปลูกข้าวแล้วก็มียุ้งข้าวมีแปลงเกษตรหน้าบ้านนะคะซึ่งคนสมัยก่อนก็จะทำแบบนี้เนาะปลูกผักกินเองในพื้นที่บ้านอะไรเงี้ย
อันนี้คืออะไรครับ
แปลงผักสาธิต
แปลงผักสาธิต
ค่ะ
เราใช้ไม้ไผ่
ใช้ไม้ไผ่มาแปลง
เป็นตัว มอง
กั้นดิน
ตัวกั้นดิน
อ่าแล้วก็แยกช่องทางดินอะไรเงี้ยแต่นี่น่าจะกำลังเริ่มทำน่าจะยังไม่สำเร็จ
นะครับ
ยังไม่เรียบร้อยอะค่ะก็คือเป็นการปรับเปลี่ยนใช้พื้นที่ไปเรื่อยๆ
ยังไม่เรียบร้อยเนาะ เราจะไม่เดินเข้าไปนะครับ
อันนี้ ต้นถั่วเขียวนะคะต้นถั่วเขียว กินได้อะค่ะ
ส่วนมากจะมีพวกใบต้นผงชูรสเยอะ
ปลูกง่าย
ปลูกง่ายเนาะ
ตรงไหนปลูกสิ
แล้ว ต้นผงชูรสนี่มันกินยอดได้ไหมครับ
กินกินได้ค่ะ เอาไปผัดเหมือนผัดคะน้า ต้นผงชูรสก็คือต้นคะน้าสายพันธุ์หนึ่ง
อันนู้น
แต่มันจะมีความโดดเด่นตรงที่ว่ามันจะให้แมกนีเซียมสูงมีธาตุอาหารสูงกว่าผักคะน้าทั่วไป
อืม คลิปนี้จะโดนติด
ต้น ต้น
เสียงเพลงป่ะเนี่ย
เพราะเพราะเพราะอะไร ที่นี่จะใช้ประโยชน์ป่า ป่าอะไรนะ ป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างอะไรเงี้ยนะคะ
ป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง
ใช่
อืม
ก็ลองไปหาอ่านทฤษฎีนี้ของรัชกาลที่เก้าดู
เป็นแหล่งเรียนรู้นะครับตรงนี้นะครับเป็นแหล่งเรียนรู้นะครับ
นี้เขาเรียกว่ากองอาสาสมัครศิลปะก็คือคนที่มีความต้องการที่จะ
นะครับ
ทำเกษตรหรือใช้ชีวิตที่เรียบง่ายมีการอยากเข้ามาเรียนรู้ก็จะมาอยู่ที่นี่นะคะอันนี้ก็เป็นบ่อสาธิตนะคะที่มันเมื่อก่อนเราเรียกบ่อบาดาล บ่อบ่อขุดบ่อเจาะตามบ้านนอกรุ่นพ่อรุ่นแม่เราใช้รุ่นปู่ย่าใช้เนาะที่จะเป็นในเนี้ย
อืม
เอาถังน้ำหมุนเป็นลอกชักน้ำขึ้นมาใช้ประโยชน์นะ
ครับ
เกิดทันใช่ไหม
เกิดทันครับเกิดทันได้ใช้อยู่ครับ ร่มรื่นดีมากนะครับ
ถนนเส้นกลางนะคะที่แบ่งผืนป่าออกเป็นสองผืนนะคะ ฝั่งที่เราเดินไปก็คือโมเดลโคกหนองนาในรูปแบบต่างๆตามพื้นที่ราบพื้นที่สูงนะคะ อันนี้คือทางเข้าอีกทางนึง เข้าได้หลายทาง
นี่คือทางเข้านะครับ ก็จะเห็น
ไอ้ศูนย์นี้มัน
สองฝั่ง
เวลาที่มันมีงานครบรอบของเกษตรนะคะที่เขาจะนัดกันรวมตัวของ ส่วนใหญ่จะเป็นช่วงเดือนธันวาค่ะวันดินโลก
อืมเหมือนดินโลก
เออ ก็คือเกษตรกรที่อยู่ในกลุ่มของ ทฤษฎีใหม่ของรัชกาลที่เก้าอะค่ะก็จะมีการหมุนเวียนกันไปตามศูนย์เกษตรกสิกรรมต่างๆทั่วประเทศนะคะเพื่อจัดงาน เป็นการระลึกถึงแล้วก็ เฉลิมฉลองการวันครบรอบวันดินโลกให้กับรัชกาลที่เก้าค่ะนี่ก็น่าจะเป็นการจัดเตรียมพื้นที่ไว้ประมาณหนึ่งเพื่อรองรับการจัดงาน ในต้นเดือนธันวาถ้าว่างหรือสนใจลองเข้ามาได้เราก็จะได้รู้เรื่องของดินรู้เรื่องของน้ำรู้เรื่องของอินทรีย์ประเภทต่างๆจุลินทรีย์ประเภทต่างๆที่จะมีการจัดซุ้มให้คำแนะนำพร้อมจำหน่ายนะคะถูกให้นะคะเพื่อใช้เป็นหัวเชื้อตั้งต้นเดี๋ยวเราไปทางขวาเลยก็ได้
อืม อืม ทางขวานะครับ
พื้นที่ทั้งหมดนี้ประมาณห้าสิบไร่นะคะ ถ้าไม่เหนื่อยเดินเลยค่ะ
พื้นที่ทั้งหมดประมาณห้าสิบไร่นะครับท่านผู้ชม
ก็
จะสังเกตได้ว่าพื้นที่ร่มรื่นมากนะครับ
เน้นการขุดคลองน้ำตามธรรมชาติมานี้
นะครับ ถือว่าเป็นข้อมูลที่ มีความ รู้นะครับ ที่ได้ความรู้นะครับ
ส่วนเพิงพักหรือบ้านเรือนตรงนี้ค่ะมันก็จะเป็นที่พักอาศัยของจิตอาสาต่างๆแต่ทั้งด้านขวานี่น่าจะเป็นคนที่มาเข้าค่าย เข้าค่ายเกษตรกรรมนะคะที่จะมาเรียนการทำน้ำหมักเรียนการปลูกพืช ต่างๆอะไรเงี้ยหรือว่าการทำจุลินทรีย์นะคะ รู้ไหมว่า น้ำหมักรสเผ็ดทำยังไงอะไรเงี้ย
อืม
รสเผ็ด ช่วยในการไล่แมลงแบบไหนอะไรเงี้ย
อืม
ก็ต้องถ้าเราไม่ได้มีพื้นฐานมาก่อนเราก็มาเรียนรู้จากที่นี่ในการทำหัวเชื้อตั้งต้นด้วยตัวเองแทนการจ่ายเงินซื้อเนาะ
อื ม อืม
อันนี้ก็จะเป็นลานกิจกรรมทุกวันที่ห้าธันวา วันดินโลก
มีแหล่งเรียนรู้ต่างๆ การทำน้ำหมักด้วยนะครับ อันนี้คือบ้านที่
เออ จริงๆเป็นเป็นเรือนพักนักศึกษาแล้วค่ะ แต่เมื่อก่อนเนี่ย
เป็นเรือน
เป็นที่พักให้กับ น้ำท่วมกรุงเทพปีห้าสี่ค่ะ มีการอพยพกลุ่มคนจากกรุงเทพปทุมธานีมาอยู่กันที่นี่ แล้วคนที่อพยพเข้ามาอยู่ในช่วงนั้นก็มาร่วมแรงร่วมใจกันสร้างบ้านพักแล้วก็สร้างโดม วิปัสสนาทำสมาธิที่อยู่ฝั่งหนึ่งที่เราเห็นตอนเข้ามาในครั้งแรก
ครับ
ค่ะ ก็อันเนี้ยเป็น เป็นแพเพื่อ นำเสนอว่าต่อให้พื้นที่มีแต่น้ำแล้วก็ทำเป็นที่พักอาศัยได้ แล้วก็สามารถปลูกผักได้ ตรงโป๊ะตรงกลางนู่นเป็นแปลงปลูกผักสาธิตสำหรับพื้นที่ที่มีแต่น้ำไปหมดเลย ไม่มีดินอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็สามารถ ขึ้นโป๊ะแล้วก็เอาดินลงแล้วก็ปลูกผักได้ ใช้ชีวิตกับน้ำได้โดยที่มีพืชกินได้ด้วย
เดินไปไหนนะครับ มีแต่
อะไรนะใบชะพูใช่ไหม
อะไร พืชที่สามารถกินได้นะครับ
เราจะกลับไปที่จุดเริ่มต้นที่เราออกเดินทางกันเมื่อสักครู่นะก็คือกองอำนวยการ แต่ที่ฝั่งเราไม่ไปนะคะเราเริ่มเหนื่อยแล้ว
<laughs> เราเริ่มเหนื่อยแล้วเนาะพื้นที่ห้าสิบไร่นะครับ เดินไม่ไหวนะ
ก็จะเป็นโรงเรียนในส่วนของทฤษฎีนะคะเวลาที่เรามีสปอร์ต small group มาเรียน
อืมเป็น small group นะครับ มาเรียน
กลุ่มย่อยทำกิจกรรมที่อยู่ในร่มก่อนที่จะออกฐานต่างๆ
อืม
ที่นี้นะคะ
อยากเดินซอแอะนี้ตรงนี้ครับ เขาเรียกว่าเป็นพื้นที่ซอแอะนะครับ แต่ เหมือนว่ามันจะดูดีนะครับ
เรื่องของพื้นที่เรื่องของดินแล้วมีการปรับแก้โดยวิธีเกษตรกรวิถีใหม่ ยังไงตามทฤษฎีของในหลวงนะคะ เมื่อก่อนโซนตรงเนี้ยถูกแบ่งเป็นสี่ภาคในประเทศเรา เพื่อสาธิตการแก้ไขปัญหาดินที่มีความแตกต่างกัน
สี่ภาคนะครับ
ใช่ค่ะ แต่ตอนนี้กายไม่ชัวร์นะว่ายังไงบ้าง
อืม
ก็เป็นการปลูกผัก ตามพื้นที่ลุ่ม หลังจากเข้าแง่มาตรงนี้นะคะเราไม่ได้กลิ่นอะไรวะ น่าจะกล้วยปิ้งนะคะอยู่ทางนู้น
อืม ก็จากที่ ได้ พาเที่ยวพาเดินมานะครับ ก็จะได้รับความรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ ก็จากประสบการณ์ที่ได้มาฝึกอบรมนะครับ ทางพี่กายครับของเรา
กล้วยสูงมาก
โอเคนะครับ เดี๋ยวเดินออกไปกันนะครับ ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากนะครับ กับ แฟนๆช่องไทยทำกินยุคใหม่นะครับ
อยากมาเที่ยวมาเที่ยวได้นะคะวันอาทิตย์ที่ศูนย์กสิกรรมMabUeangค่ะขอเปิดต้อนรับทุกคน ให้ชม วันธรรมดาก็มาได้มีเจ้าหน้าที่แนะนำ พาเดินชมให้คำแนะนำ
หรือใครจะมาเรียกว่าอะไรมาอบรมนะสองวันสามวันแล้วก็ติดต่อที่ศูนย์ นะครับ ที่ศูนย์มาบเอื้อมได้นะครับ เดี๋ยวใส่ข้อมูล
อยู่ทางขวามือ
เราใส่ข้อมูลไว้ในใต้ description นะครับผม
อ๋อกิ่งข้าวโพดย่างที่เราได้เห็นของวันนี้
นะครับ จะมีคนที่ เข้ามาศึกษาดูงานนะเรื่อยๆนะครับในวันนี้
ที่นี่เขาเรียกมหาลัยคอกหมูว่าเป็นมหาวิทยาลัยกินนอนนะคะ เพื่อสอน
อ๋อ มหาลัยคอกหมูก็คือมหาลัยกินนอนนะครับ ความหมายของเขานะครับ
คือกิน กินอยู่อย่างหมูอยู่ที่นี่นี่คือสำนักงานนะคะ
อืม
มูลนิธิกสิกรรมเผื่อมีใครสนใจอยากมา
นะครับ นี่นะครับ ศูนย์เรียกว่า ศูนย์ กสิกรรมนะครับ ตรงนี้เป็นสำนักงานนะครับ โอเคเนาะเจ๊ไก่ โอเคนะครับผมก็เราจะจบคลิปกันแค่นี้นะครับ เดี๋ยวถ้าใครสนใจก็ เข้ามาศึกษาดูงานได้นะครับ หรือว่าเข้ามาฝึกอบรมกันได้นะครับ เป็นแหล่งเรียนรู้เกษตรกรรมนะครับ ทั้งหมดสี่ภาคเลยนะครับ ก็จะฝากไว้ตรงนี้นะครับผม โอเค นะครับ อย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ โอเค สวัสดีครับ บ๊ายบาย